สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุด และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ
ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะ ดาวพระราหูย้ายครั้งนี้นะคะ เป็นการย้ายครั้งใหญ่และย้ายนานเหมือนเดิมค่ะ ที่สำคัญการย้ายครั้งนี้จะนำพาความโชคดีมาให้กับท่าน ดวงชะตาของชาวลัคนาและชาวราศีมีนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าบางท่านดวงชะตาพลิกฟื้นกลับมาดี หากท่านใดที่ตั้งรับดีๆนะคะ เรียกได้ว่าร่ำรวยได้เลยค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวราหูจะย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2569 นะคะ ปีครึ่งสำหรับการย้ายรอบนี้ หลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีน อะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นค่ะ ถ้าดีจะดีมากๆ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีชีวิตก็บางท่านนะคะ ชีวิตที่เคยสุขสงบก็จะวุ่นวายปั่นป่วน ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ปีครึ่ง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทเด็ดขาดนะคะ อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย อย่าไว้ใจคนอื่นมาก อย่าออกหน้าออกตาแทนใครค่ะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ เพราะการที่ท่านออกหน้าแทนคนอื่น บางครั้งจะเป็นการนำความเดือดร้อนเข้ามาหาตัวเอง และที่สำคัญเป็นปีที่ท่านค่อนข้างที่จะใช้คำว่า ถ้าท่านได้รับข่าวอะไรก็ตามที่เศร้าๆ ท่านก็จะมีความรู้สึกว่าเศร้าและหดหู่ไปกับเรื่องราวเหล่านั้น ฉะนั้นในช่วงปีนี้นะคะ ให้ท่านพยายามคิดบวก หมั่นทำคุณงามความดี เดินทางสายกลางค่ะ อะไรก็ตามที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปรับรู้นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะเกิดจากคนใกล้ชิดก็ตาม ให้คิดซะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเขา นั่นเป็นเพราะการกระทำของเขาไม่เกี่ยวกับท่านเลยนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะรักและหวังดีกับเขา แต่ยังไงซะก็ไม่ต้องไปคิดแทน ไม่ต้องไปวิตกกังวลใจเรื่องของเขามากนะคะ ให้ท่านโฟกัสที่ตัวของท่านเองจะเป็นการดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องราวเหล่านี้ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของคนรอบข้างบางคน เพราะต่อหน้าเขาจะทำดี แต่พอลับหลังเป็นอีกคนนึง พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ นินทาพูดจาถึงท่านในมุมที่ไม่ดีนะคะ ใส่ร้ายใส่ความ ขอให้ท่านระมัดระวังแต่ก็ไม่ต้องหวาดระแวง แค่พิจารณาดูว่าท่านจะพูดกับใครบางคนเรื่องอะไรได้บ้าง อะไรที่ไม่สมควรเล่าก็ให้นิ่งไว้ เพราะเขาจะนำคำพูดของท่านไปขยาย ท่านไม่ได้พูด เขาจะหาว่าท่านพูด ระวังโดนแอบอ้าง โดนแอบแทงข้างหลัง ที่ต้องเตือนก็เพราะว่าดาวราหูย้ายครั้งนี้ท่านจะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นจริงๆ หากที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ หลายท่านที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยเจอปัญหาหนักๆ เจอเรื่องแย่ๆ จะได้ก็ไม่ได้ พอได้ก็ได้มาไม่ เต็มเม็ดเต็มหน่วยโดนกลั่นแกล้งโดนตัดหน้า ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอน แต่พอหลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ดวงของท่าน จะค่อยๆพลิกฟื้นและดีขึ้น เริ่มมีคำว่าสิ่งดีๆเข้ามา ปัญหาใหญ่ๆ บางปัญหาจะได้รับการแก้ไข มีทางแก้ทางออก ถึงแม้ว่าอาจจะไม่จบลง แต่อย่างน้อยๆ ก็จะดีขึ้น โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน ท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตำแหน่งหน้าที่การทำงานจะเปลี่ยนไป บางท่านจะกลายเป็นคนที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ จากที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็อาจจะต้องมานั่งทำงานคนเดียว บางท่านเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เส้นทางการใช้ชีวิตของท่าน นะคะ จะเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง แนะนำนะคะ ปีครึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือดี ผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นที่พึ่งของท่านที่ดีที่สุด ให้ท่านติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ไปเรื่อยๆ หากท่านนั้นขาดการติดต่อ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านรักและเคารพคนที่ท่านนับถือ ผู้ใหญ่คนไหนที่อยากเห็นท่านได้ดิบได้ดี คอยยื่นมือเข้าช่วยเหลือในวันที่ท่านลำบาก ให้ท่านติดต่อไปเรื่อยๆ ไปหาได้ให้ไปหานะคะ โทรติดต่อได้ให้โทรติดต่อ นอบน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะดีมาก และจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมีบารมีนะคะ จะผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านในภายภาคหน้า เป็นปีที่ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคอยอยู่เบื้องหลังผลักดันท่านนะคะ คอยทำให้ท่านประสบความสำเร็จ จริงหรือไม่ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ฉะนั้น ถ้าท่านต้องการขอความช่วยเหลือ ให้ท่านนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนแรกๆนะคะ ปีนี้ขอใช้คำว่าท่านพึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะคะ จุดแข็งของท่าน ท่านจะรอดปลอดภัย ใครก็ตามที่คอยคิดไม่ดีกับท่าน แอบแทงข้างหลังท่าน เขาจะแพ้ภัยตัวเอง จะมีเหตุการณ์ให้เขาเดือดร้อนอยู่ไม่เป็นสุข ฉะนั้นให้ท่านตั้งมั่นในคุณงามความดี หมั่นทำบุญนะคะ สวดมนต์ นั่งสมาธิละเว้นการทำชั่วทั้งปวงให้อยู่แบบเงียบๆนะคะ อย่าพูดให้คนอื่นเสียหาย รู้ก็ทำเป็นไม่รู้ซะ ได้ยินก็ทำเป็นไม่ได้ยิน จดหมายถ้าส่งมาเราไม่รับ เดี๋ยวก็จะกลับไปหาคนส่ง ถ้ามีคนพูดไม่ดีหรือว่าจุกจิกกับท่านก็ไม่ต้องไปโต้ตอบถอยออกมาและอยู่ห่างๆ การที่เราถอยไม่ได้หมายความว่าเราแพ้ แต่เราถอยแบบมีสติ แต่หากเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องข่มใจตัวเองให้ได้ อย่าทะเลาะกับใครเด็ดขาด เพราะมันจะมีบททดสอบความอดทนของท่าน ถ้าท่านเอาชนะใจตัวเองได้ท่านจะขอบคุณตัวเอง ตั้งใจทำงานทำหน้าที่อย่าทำในสิ่งที่ไม่ดี เพราะนี่จะเป็นเกราะคุ้มกันท่าน เทวดารักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นโดยไม่จำเป็นนะคะ และไม่จำเป็นต้องเอาชนะ ถ้าท่านทำได้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับท่าน เพราะการงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ท่านใดที่รอจังหวะการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือรอจังหวะการโยกย้าย ท่านจะได้เปลี่ยนจะได้ย้าย จะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆนะคะ หรือบางท่านอาจจะ คือพูดง่ายๆตำแหน่งหน้าที่การทำงานของท่านจะมีการขยับและปรับเปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ บางท่านได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ กับที่ทำงานใหม่ ขอเตือนอีกสักนิดเพราะเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญจริงๆ ที่จริงก็บอกไปบ้างแล้วล่ะ คือพยายามอย่าเล่า อะไรให้ใครฟัง อัดอั้นยังไงก็เก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ ระวังเขาจะนำไปบอกต่อ นึกไม่ออกบอกไม่ถูกให้นึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้น นะคะ ระวังเขาจะนำไปบอกต่อ หรือระวังโปรเจกต์ของท่านจะกลายเป็นโปรเจกต์ของเขา ช่วงนี้นะคะ ท่านยิ่งนิ่งยิ่งดี คบคนให้น้อย ออกงานได้แต่ให้เลือก ที่จะคุยกับคนอื่น ถ้าท่านมีโปรเจกต์ที่อยากทำให้เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ และท่านจะมีการเดินทางอีกครั้ง บางท่านนะคะ จะมีการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ได้ตำแหน่งใหม่ แต่ว่าไกลจากที่เดิมอาจจะต้องย้ายที่อยู่ตาม บางท่านได้งานใหม่ที่ทำงานอยู่คนละจังหวัดกับที่ทำงานเดิม ท่านก็ต้องย้ายบ้านตาม ย้ายที่อยู่ตาม หรือบางท่านตั้งใจจะย้ายที่อยู่อาศัย เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับที่ ทำงานใหม่ หรือว่าทำอาชีพใหม่เริ่มต้น ใหม่ด้วยการเป็นนายของตัวเอง บางท่านจะได้ไปต่างประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ หรือท่านใดที่ค้าขายกับชาวต่างชาติ การงานของท่านค่อนข้างที่จะดีนะคะ การติดต่อถือว่าดีขึ้นราบรื่นขึ้น ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ต่อ เติมรีโนเวทขนส่งต่างๆ เซอร์วิส หมอทนาย ครูอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังงานปังเงินดีค่ะ ยิ่งเหนื่อยก็เงินก็ยิ่งเข้ามามากนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าเหนื่อยแหละ บางท่านนะคะเหนื่อยนิดนึงแต่เงินได้เยอะมาก แต่หากท่านไม่ได้ทำงานเหล่านี้ ทำงานออฟฟิศ ทำงานเอกสาร ทำตัวเลขบัญชีขอให้ท่านเพิ่มความละเอียดเรื่องการทำงานให้มากๆนะคะ ตรวจเช็คให้ถี่ถ้วนก่อนจะส่งงานละเอียดรอบคอบให้มากๆอย่าประมาทเป็นปีที่ท่านค่อนข้างมีเสน่ห์บุคลิกดีมีความเชื่อมั่นในตัวเอง จริงจังจริงใจท่านอยากจะอยู่เงียบๆแต่คนมักจะเข้าหาคนโสดคนจะเข้าหาเยอะมากให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่น นะคะไอ้เรื่องที่ คนโสดมีคนเข้ามาไม่น่าเป็นห่วงเพราะท่านชาวลัคนาและชาวราศีมีนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองอยู่แล้วปีนี้เป็นปีที่ท่านค่อนข้างที่จะระวังตัวเองไม่น่าเป็นห่วงนะคะแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าถ้าท่านเจอคนที่ท่านถูกใจท่านค่อนข้างที่จะเป็น สายเปย์เจ้าบุญทุ่มให้ท่านระวังตรงนี้ก็พอเป็นปีที่เจ้าโปรเจกต์คิดต่างแต่มักจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านและท่านไม่ชอบความวุ่นวาย แต่ถือคติดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับนิ่งแต่พร้อมที่จะตอบโต้ให้ท่านระวังอารมณ์และคำพูดของตัวเองเป็นปีที่ ปีนี้นะคะการงานการเงินของท่านจะดีขึ้น คนไม่หวังดีอยู่รอบกายให้ท่านก้มหน้าก้มตาทำงานไปอย่าคิดเร็วทำเร็วก็พอนะคะท่านจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ความรู้ใหม่เกิดสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานขยันขวนขวายไม่ชอบอยู่นิ่งๆรายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นจากที่ไม่มีบ้านท่านจะกลายเป็นคนที่มีบ้านเกิดความมั่นคงมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตแต่มักจะเกิดจากความสามารถของตัวเองหากตั้งใจที่จะซ่อมแซมต่อเติมบ้านท่านจะได้ซ่อมแซมต่อเติมบ้านตามที่ใจนั้นตั้งใจเอาไว้นะคะที่ผ่านมาตั้งใจจะต่อเติมบ้านมีเหตุการณ์ที่ต้องนำเงินไปใช้จ่ายตรงนั้นตรงนี้ทุกครั้ง หรือบางท่านจะมีเหตุการณ์ที่ต้องซ่อมแซมรีโนเวทบ้านครั้งใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านจะเพิ่มขึ้นให้ท่านระมัดระวังผู้ใหญ่ภายในบ้านป่วยไข้ไม่สบายตัวท่านเองก็ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าคิดว่าที่ผ่านมาท่านแข็งแรง นะคะปีนี้เป็นปีที่ท่านนั้น จะทำงานหนักขึ้น ทั้งเพราะว่า ท่านปังนะคะโดยเฉพาะอาชีพที่ยกตัวอย่างที่บอกมาแต่ถึงแม้ว่าท่านจะทำงานประจำไม่มีอาชีพเสริมไม่มี รายคือพูดง่ายๆทำงานประจำเพียงช่องทางเดียวงานของท่านจะหนักขึ้นอาจจะเป็นเพราะตำแหน่งหน้าที่การทำงาน เลื่อนขึ้นใช้ความคิดเยอะขึ้นนะคะหรือบางท่าน OT เพิ่มขึ้นวันหยุดไม่ได้หยุดนะคะขยัน หยุดเทศกาลคนอื่นกลับบ้านท่านไม่หยุดนะคะจะทำงาน2แรง3แรงมันจะประมาณนี้ฉะนั้นท่านจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองไปด้วยนะคะอย่าประมาทเรื่องสุขภาพเด็ดขาด หนึ่งเรื่องที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือในเรื่องของการงานจากที่งานมีปัญหางานยุ่งวุ่นวาย ท่านจะมีความรู้สึกว่าปีนี้นะคะงานของท่านหลาย หลาย คือพูดได้ง่ายไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม งานของท่านจะดีขึ้น ความเหนื่อยยากลำบากนะคะ ยังไงก็ต้องมีตามปกติ แต่ให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ อยู่นิ่งๆ อยู่แบบสงบ แล้วท่านจะ ได้รับสิ่งดีๆนะคะ มีคำว่าได้เข้ามา ในช่วงปีที่ดาวราหูย้ายนี้ ปีครึ่งเป็นปีที่ท่านจะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น แต่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวท่านเอง จำเอาไว้นะคะว่าท่านจะพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เท่านั้น คนรอบข้าง น้อยที่ท่านจะเจอคนดีนะคะ ส่วนมากท่านจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นมากกว่า ฉะนั้นอย่าไว้ใจคนรอบข้าง ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่าน ขอให้ท่านนั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ราบรื่นประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำ ให้ท่านเป็นผู้ที่มีเงินทอง หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีหลักแสนหลักล้าน กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ